แหนม อ๋อ <laughs> ลืม แหนมใบมะยมค่ะ แบบห่อใส่ถุง แบบถุง แล้วก็มีใบบักยมใบเดียวห่อ ซิมดู มาแบบนี้ล่ะเด้ แซ่บตัวล่ะ แซ่บแซ่บแซ่บ เป็นหนังแบบ แน่นๆ หอมๆ มีกระเทียมค่ะ แหนมแต่ละที่ก็บ่คือกันเนาะ มาก็ได้ ตัวนี้ โอ้ย ฮ้อน คัก ซื้อแหนมนี่ขออภัยเด้อค่ะ บ่ได้เอ่ยชื่อร้านเนาะ สิมาโทรด่ากันบ่ได้เด้จ้า เราซื้อมาด้วยเงินของเราเด้ บ่ได้มาซื้อมาแบบว่า โอ๊ย บ่แซ่บมาจากร้านนั้น ไม่เคยพูดเลยสักที แต่เอ่ยจริง เอ่ยว่า ไม่บอกพริกความ แหนมทางนั้นทางนี้อร่อย คือแหนมทางหนองคายแซบก็ว่าทางหนองคายแซบ บ่ได้ว่าแหนมอันนี้ ซื้อมาจากหนองคายนะคะ บ่ได้เว้า แล้วเจ้าสิมาโทรมาว่าให้ฉันว่าเป็นหยังคือบ่บอกชื่อร้าน สิบอกได้จั่งใด เจ้าบ่ได้จ้างฉันรีวิวแหม ฉันก็ซื้อมากินเองเนาะ สิให้ว่าจั่งใดซั้นน่ะ อย่างนี้เอ่ยชื่อร้านก็จ้างทำแม่ เสียเงิน แค่นั้นล่ะจบ ไม่ได้พูดให้แหนมตัวนี้นะ เว้าถึงคลิปที่ผ่านมา ที่เคยเจอ เจอ คัก มันก็เป็นการแฟร์ๆกันอยู่แล้วเนาะเป็นแฟร์ๆเลย ซื้อมาขายไป ซื้อมา เฮาก็ซื้อเสียเงินเฮาก็เป็นนักรีวิวอยากให้เฮารีวิวให้ก็ต้องเสียเงินก็ถูกบ่แต่ฉันซื้อฉันก็ยังซื้อเสียเงิน แต่แหนมอันนี้อร่อย นี่เดี๋ยวไปบักยมทำดีด้วย ซื้อเทคแคร์ดีมากนะคะขอบคุณมากๆค่ะ ส่วนเจ้าของเขาก็จะรู้อยู่หรอกว่าเราไปซื้อ จากเขามา ขอโทษนะคะส่งช้าค่ะวันนี้เมื่อวานวันพระเพิ่นว่า ขอเลื่อนไปส่งวันพรุ่งนี้นะคะ ให้เลขพัสดุขอบคุณเฮาความจังสิ ดีต่อใจแบบนี้ นะ หลุนมาบ่ฟังฝ่าฟังไฟ ทำไมไม่เอ่ยชื่อร้านเรานะ ก็เลยว่าลืมไปแล้วเหรอคะไม่ได้จ้างรีวิว <laughs> เจ้าสิมาถล่มฉันบ่ได้เด้ เห็นจังสิฉันก็มี FC เด้เขาค่อยถล่มเจ้าเป็นคือกันเด้ เจ้ายาย ชอบดี แหนมกองแหนมล่ำแหนมแบบบักย่อม จังหวัดใดก็มี เนี่ยก็ซื้อมานี่บ่ได้ซื้อจังหวัด อันนั้นเด้อซื้อ แต่ละจังหวัดมา จังหวัดใดก็มีจังหวัดใดก็มี บ่ได้ว่าคือมังคุดคัดเด้ล่ะ ว่าสิได้รู้ว่ามันเป็นมาจากไสถูกบ่ คือเอกลักษณ์ของเขาอีหลีชัดเจน ส่วนแหนมบ่ได้ว่าจังหวัดนี้เลี้ยงหมูหลายขายแหนมอย่างเดียวบ่ได้ว่าเด้ล่ะ หรือไม่จริง ให้เข้าใจได้ไหมมีเหตุผลต่อกันได้ไหม จมเลยมึงคลิปนี้เลยจมเลยจมชัดเจนเลย เห็นกินแหนม ใบมังย่อมย่ำไหนรู้สึกซ้ำใจย่ำนั่นหลด ท่านสิขอโทษเฮาได้เจ้าของผิด <laughs> เสียเงินกินค่ะ แต่ถ้าเกิดว่า เราโอเคเราพอใจดีต่อใจเราน่ะ แบบเบิ่งแล้วโอ้เขาหาเงินเลี้ยงลูกเนาะนู่นนี่นั่น อันนี้เป็นใหญ่โตรวยแล้ว <laughs> ไม่ขออนุญาตเอ่ยแต่อร่อยมาก นะคะแต่เราไปทักซื้อนี่คุณอาจจะรู้ก็ได้ อร่อยแต่รวยเดียวล่ะ ก็ไปให้พวกอัน คนที่เริ่มขายอะไรอย่างสี่คือวุ่นกรอบนะบอกก็บอกไปเลย ก็ไม่เห็นเป็นไรก็อร่อยก็บอกว่าอร่อยแค่นั้นเอง จะอะไรเยอะแยะเนาะ แม่นบ่ ขออนุญาตจมหน่อยเถอะ มีหมด คนเฮาทุกมื้อนี่นะ ความเห็นแก่ตัวมีหมดทุกอย่างสูง สุดท้ายอ่ะ คนเราอ่ะ มักจะคัดเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองนะ ยังไง อะไรก็ช่างที่มันทำให้เราเสียความรู้สึกหรือมันทำให้เราตกอยู่ในสภาวะที่แบบ ไม่โอเคกับความรู้สึก เราก็ไม่รู้ว่าเราจะไปทนอยู่กับสิ่งเหล่านั้นได้ยังไง ถูกต้องไหม เราก็แค่ถอยห่างมา แล้วก็ เลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับเรา สุดท้ายตัวเราก็คือเลือกตัวเรา มากกว่าแคร์ความรู้สึกของคนอื่น ในเมื่อคุณไม่แคร์ความรู้สึกเราแล้ว แล้วเราจะไปแคร์คุณทำไม ถูกต้องไหมคะ อันนี้ฝากไว้ให้คิด ถ้าแคร์คนอื่นเยอะๆ สุดท้ายเราเสียเอง ทุกวันนี้ไม่รู้ว่ามีโรคอะไรมาบ้าง สังคมสิ่งแวดล้อมทุกวันนี้ ไม่เหมือนเมื่อก่อน แม้แต่การเอาเปรียบทางความรู้สึก มันก็เป็นสิ่งสำคัญสำหรับคนเหมือนกัน เอาเปรียบมากๆ สุดท้าย ผลกระทบก็คือตัวคนที่โดนเอาเปรียบ สภาวะจิตใจสิ่งที่เรายอมรับ บางคนยอมรับได้ไม่เป็นไร แต่บางคนภูมิต้านทาน การใช้ชีวิตอยู่ในสังคมเนี่ย มันไม่พอมันไม่ได้ ทำให้เขาแย่ เกิดการทำลายเขาทางจิตใจเกิดสภาวะนู่นนี่นั่นตามมา มึงเก่งมากกูเก่งตอบแบบนี้ล่ะ มันคือคอยอยู่กันได้ ชัดเจน พูดมาพูดไปชัดเจนมีเหตุผลหลักการต่อกัน ก็อยู่ด้วยกันได้ แค่นั้นเองนะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับชมกินแซบแบบนัวๆค่ะ มื้อนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ